ตำข้าวปุ้นจ้าโอ้ยบะแมน <laughs> ตำม่าม่าตำซั่วม่าม่า มาผู้ใดบ่เคยกิน
อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น กับข้าวมื้อนี้มื้อนี้มีอะไร อันนี้ก็ไอซีบายเนาะมื้อนี้มีกันกินข้าวเนาะ บ้านไอซีบาย ได้ตำ ตำม่าม่ายั่วๆจ้าพี่น้องเห็นบ่ นี่แหละตำม่าม่าใส่ยอ ทำให้ยั่วๆมื้อนี้ไม่เบิ่งหยังสิให้เบิ่งแต่อาหารเนาะมื้อนี้นะ โอ้ย จะแซ่บอยู่เด้ มีเห็ดเข็มทองน้ำนี่แหละ ตำม่าม่ายั่วๆจ้า แซ่บๆไปเลยแล้วก็มีหยัง เต็งเต็งเต็ง ตำลาว ตำสตรอเบอรี่ลาวผู้ใดเคยเห็น <laughs> กับข้าวมื้อนี้
ลาวตำ
เพราะว่าลาวตำเด้อพี่น้องเด้อ ลาวตำลาวใดลาวปอง สาวลาวสวรรณเขตตำสตรอเบอรี่สไตล์ตำลาวจ้า เฮ็ดได้เบิดแล้วเนาะเขาแต่ได้กินเขาได้กินได้ โอ้นะ มีหยังในตู้เย็นใส่เบิดนี่แหละเรื่องของเรื่อง มันก็เลยออกมาเป็นสตรอเบอรี่ตำลาวสตรอเบอรี่ตำลาวใส่ปลาแดกด้วยนี่ ตำสตรอเบอรี่ใส่ปลาร้าจ้า โอ้ยจะงันเด้ คือสิแซ่บวะ แซ่บอีหลีละ เจ้าเคยเห็นบ่ ตำสตรอเบอรี่ <laughs> ยั่วๆจ้าบ่กินโซ่เด้อมื้อนี้ สิเอามาให้โซ่เบิ่ง นี่ละกับข้าวมื้อนี้ตำม่าม่า ตบท้ายด้วยหยัง ต้มจืดใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่ม่าม่าแม่นบ่ <laughs> อันนี้เป็น ต้มลูกชิ้นต้มจืดเนาะใส่เส้นใส่ผักเนาะ นี่แหละอาหารในตู้เย็น
เห็ดเข็มทอง
นั่นแหละก็มีอยู่มีเห็ดเข็มทองกับข้าวมื้อนี้ค่ะ มีนางกินน้ำไผ่หม้อข้าวมื้อนี้สองคน สามคน น้ำสี่แก้ว
เอมมี่ไง
<laughs> เพราะว่าเอมมี่ยังมาทันมาเนาะเอมมี่สาวเอมมี่มาทันมาแล้วก็ พุดละ หม้อเก่าหม้อเดิมเนาะหม้อใหญ่ๆนี่แหละกับข้าว ยามดึกเนาะมื้อนี้เนาะกับข้าวมื้อพิเศษรอเอมมี่ร้านนี้ว่างเปล่ารอเอมมี่บ่ทันได้มาเนาะ มาเด้อมาเด้อมาสีบายพองคะเนียเด้อ มาสีบอกละห้อง บอกละห้องที่แปลว่ามาม่าแต่ว่าละห้องมันสิเป็นบักฮุงเด้อ มอสีบอกมาม่าเด้อ
อาหารญี่ปุ่น
กินอาหารญี่ปุ่นเนาะ ถ้าได้กลางเดือนอยู่ กินญี่ปุ่นแล้วมันนี่สตรอเบอรี่ก็จักผู้ใดบริจาคมาให้เนาะสปองเอามาตำเซ้ย ปองเอ้ย ขออนุญาตซิม ซิมก่อนเด้อ บ่เห็นดอก อืมบ่เห็นดอกเด้อมัน โอ้ย กวนดิล่ะ ซิม แล้วก็สิซิม ตำสตรอเบอรี่ อืมแซ่บเลยเด้อล่ะ สมสม มีหัดหมูยอไก่ยอบุเด้อมันจะธรรมดา มามาอยู่น้ำกัน อืมแซ่บ <laughs> ยั่วๆจ้ากรุบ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 อยู่แถวนี้แหละ อืม ครับครับ ผู้ใด อยากลองเบิ่งก็ลองไปด้วยต้ม เส้นมาม่าเนาะลวกมาม่าให้สุกแล้วก็มาตำคือตำ ตำลาวเฮานี่แหละมีหยังก็ใส่ไปเนาะ อันนี้ก็สิประมาณว่ามีหมูยอเนาะมีมาม่า ในห้องแล้วก็มีเห็ดเข็มทองเนาะที่ขาดบ่ได้ ก็เลยจัดการซะ ตำมาม่ารสแซ่บว่าซั่น แซ่บอีหลีเด้อ มาเด้อผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ รัตน์จังคนผู้ให้ผู้นี้นะเด้อผู้ใดอยากลองก็ ไปหาลองตำเบิ่งเด้อ อีหยังก็ใส่ได้เบิดน่ะกินได้เบิดละงั้นพี่น้องเนาะจังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้รัตน์จังนะเด้อ ไปแล้วสู้ๆบ๊ายบาย